จัดหน่อยสำหรับ125ลูก57ไม่ชักวาล์วเดิมวาล์วสเต็ปยอดฮิตตัวแรงเลยเนี่ยตัวนี้นะเป็นแบรนด์ผมเองผม สั่งโรงงานทำแล้วก็มายิงแบรนด์โลโก้เองนะตัวนี้ผม test เลยว่ามันได้สเปคแล้วก็งานค่อนข้างดีนะแล้วก็คนไหนอยากได้ท่อแรงๆแล้วหาไม่เจอสั่งในเว็บแบบสั่งในเว็บแล้วไม่จบอ่ะบางคนบอกสั่งลูก58 57อะไรได้ลูกเดิมมาเนี่ยก็มันไม่ประทับใจนะวันนี้ผมก็มารีวิวแบบจะๆเลยเนี่ยครับเป็นท่อฝาเปิดนะตัวนี้ฝาเปิดฝาตะแกรงแล้วก็ฝาหมกนะฝาหมกก็คือมีห้องกั้น ส่วนกึ่งหมกอ่ะมันจะเป็นตะแกรงแล้วก็เป็นแป๊บท่อนกลางแล้วก็ถ้าฝาเปิดไปเลยก็คือว่าแป๊บอย่างเดียวนะแป๊บอย่างเดียวเจาะรู ประมาณนี้พอมองเห็นไหม เนี่ยครับก็คือขนาดนะขนาดลำท่อนะตรงนี้เป็นสำหรับสวม35นะสวมคอ35ก็คือว่าคอคือไล่แต่เนี่ย28 28แล้วก็ ออก32แล้วก็ออก35แล้วก็มีคอสวมเป็นตัวนี้คอนแบบนี้ให้เป็น35มิลนะทำสี power post สีดำดำด้านอย่างดีเลยแล้วก็ยิงเพจใหม่กันซิ่งให้แบบนี้นะสวยๆเลยปากท่อก็รูขนาด45มิลนะ45มิลเป็นแป๊บเจาะรูนะดังแบบลั่นๆเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยทำคลิปให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงแล้วก็คือท่อตัวนี้อ่ะมันจะแรงนะคือสำหรับรถดันโลเลยสำหรับรถ57ไม่ชักวาล์วเดิมวาล์วสเต็ปที่ว่าวัยรุ่นชอบหมกนะก็คือต้องใช้ท่อ125นะ125ได้ทุกรุ่นเลยก็คือท่อตรงนี้มันจะมีเนี่ยสังเกตไหมพอท่อมันจะมีแบ็คเขาเรียกว่าแบ็คไอเสียเวลารถออกตัวแบบรถขี่เล่นน่ะเราต้องแบบให้รถมันดันน่ะเหมือนกับว่าเราแบบประมาณเบิ้ลแล้วเบิ้ลท่อชนฝามันจะไงงั้นน่ะเขาเรียกว่า ก็คือแบ็คอ่ะทำให้ลมมัน ยังไงตีกลับก็คือว่าให้มันชนคอท่อก่อนแล้วก็ค่อยออกประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเหมือนไอเสียวน เหมือนท่อเดิมมันจะไม่แรงนะอันนี้มันจะแรงต้นกลางปลายคือปุ๊บเลย แล้วก็ท่อตัวนี้มันจะกินน้ำมันได้เยอะนะกินน้ำมันได้เยอะเพราะว่ามันเป็นไส้แป๊บ ก็ งานเชื่อมก็จะประมาณนี้นะเป็น อ่านอย่างนี้เลยนะวันนี้ก็ผมก็มาจากโปรนะเพราะว่าที่ผม test ก็ test กับลูก57ไม่ชักวอลเดิมวอลสเต็ปนะ ก็คือเป็น ไง เป็นแคมของผมเองเลยเนี่ยเป็นตัว M4 บวกนะสเปค ก็คือลูก57ไม่ชักวาล์วเดิมคือว่าง่ายๆเอาไปเบรกอ่ะก็คือว่าปกติแล้ว57มันต้องใส่วาล์วโซเลยใช่ไหมสมมติว่าลูกค้าน้อยก็ใช้แคมตัวนี้เลยโคตรแรงผมบอกเลยแคมยก 6.5 นะท้อง25ครึ่งใส่แล้วแรงเลยได้ตั้งแต่เว็บ125ไฟเลี้ยวลงไปถึงเว็บ R เว็บ S เว็บหัวเดิมใน125แล้วก็เดมอนได้ด้วยนะตัวนี้เลยแรงๆเลยผมรับประกันเลยตัวนี้ผมไล่อยู่140กว่า G นะที่ไล่ไปล่าสุดก็142 G นะพวกแบบตรงเดิมๆเลยกรอนั่นแหละแต่รถต้องมาทำที่ร้านนะถึงจะการันตีให้ได้ว่าวิ่ง140บวกประมาณนี้แหละเนี่ยจัดโปรเลยวันนี้คนไหนอยากได้ก็ต้องแรงๆแบบนี้ตรงสเปคนะตรงสเปคเลยลืมบอกไปไส้ท่อน่ะ32 35แล้วก็ออก45คือปากปัจจุบัน45เพื่อให้รอบท้ายมันไหลๆเลยนะ จัดโปรก็ถ้าซื้อเนี่ยผมจะแถมแคมให้ตัวหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้คู่กับท่อของผมอ่ะก็คือว่า 1,850 บาทนะแต่คนไหนไม่อยากเอาแคมก็จัดไปเลย 1,550 บาทไม่รวมส่งนะมีค่าจะส่ง150 บาทนะคนไหนบอกว่าแพงก็เลื่อนผ่านก่อนนะ ช่องทางการติดต่อก็เฟซใหม่นะเฟซใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งใหม่เว้นวรรคแคมซิ่งหรือว่าจะกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้นะตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะ จะได้ของ 1-4 วันนะ 1-4 วันก็คือว่าไม่ต้องดราม่าว่ามีของไหมนะคือโอนจ่ายก็ กี่วันก็พร้อมส่งได้เลยก็ของถึงมือไม่เกิน7 วันก็คือไม่เกินอาทิตย์นะว่าง่าย อยากได้แรงก็ทักมานะแคมท่อเนี่ยไว้ใจผมได้เลยโอเครู้เรื่อง